สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกม HoN นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นกับฮีโร่ Gunblade นะครับ มีคน request กันเข้ามานะครับผม เป็นฮีโร่ที่เป็น carry อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเลยนะครับผม เป็น carry ฝั่ง Hellborn นะครับ โอ้โห ได้ทีได้เล่นฝั่ง Hellborn ด้วยนะครับผม โอ้โห แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฮีโร่ก็เป็นของ Hellborn มาเล่นฝั่ง Hellborn นี่ชนะแน่นอนครับ แหมโห เดาไปนั่นนะฮะ โอเค ก็เราจะมาดูกันนะครับว่า Gunblade เนี่ยมันจะมีการเล่นอะไรยังไงนะครับ ก็ผมมี step การเล่นที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขานะครับพิลึกกึกกึยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม ก็เราจะมาดูฮีโร่กันบ้างครับ ส่วนทีมทีมทีมฝั่งนู้นนะก็จะมีนะฮะโหลดสโตนนะครับ มีเพเบิลนะครับมีเมดเบนแพนด้าโมเนียม
ศัตรูหายไป
แล้วก็วอร์บีนะครับ ส่วนทีมเรานะครับ ก็จะมี Gunblade นะครับ มีแม็กมัดนะครับ มีอ่าชื่ออะไรนะอามาดอนนะครับ แล้วจะมีพีเดเตอร์ แล้วก็วาคิลี่นะครับ คือพูดเลยว่าฮีโร่ฝั่งเรานี่ค่อนข้างจะดูดีนะครับ ดูดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าปล่อย late ไปจริงๆนี่เมดเบนนี่อาจจะโคตรโหดนะครับ น่ารำคาญด้วยนะครับแหม ทำเหี้ยอะไรไม่ได้บิงตุ๋ยบิงตุ๋ยนะครับ บางคนนะเขาอาจจะเล่นกันอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะฮะ แต่ว่าถ้าเราทำได้เราก็อยากจะทำเหมือนกันนะครับ last creep ยากนิดนึงฮีโร่ตัวนี้ถ้าจะเทียบกับฮีโร่ตีใกล้นะฮะ โอ้ปล่อยให้อามาดอนกูแบบว่ายืนโซโล่อย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยผมว่าตายว่ะ เอออยู่ไปเรื่อยๆนี่อาจจะดองดองตายห่าตายโหงนะครับ นี่ไงมันต้อง skill last อ่ะคือแบบจะไม่ได้ creep จริงๆนะฮะ อ้าวไม่ได้ไม่ได้ โอเค อ๋อหนึ่งสองหนึ่งสองสามนี่ไม่ได้นะครับ มันต้องมีจังหวะนิดนึงนะฮะโอเค นี่ก็ไม่ได้เล่นนานนะครับผม เอ็ม อาร์ ล่วงนะครับ คือแบบมันมี story อยู่ครับ คือผมไปเล่นร้านเกมฮีโร่อ่ะ คือแบบเล่นแล้วมันหลุดอ่ะเข้าใจไหมครับ คือมันกำลังจะโหลดเข้าในบ่อเนี่ยเข้าใจไหมแล้วคือแบบมันหลุดแล้วมันเข้าไม่ได้ครับ คือแบบชิบหายเลยฮะ บ้านอยู่เล่นบ้านไม่เคยเป็นนะครับ แบบว่า เอ็ม อาร์ ลดสิบครับประมาณสองสามตาครับ คือบางตาเล่นได้นะ แต่เล่นได้แล้วแพ้ครับผม โอ้โหยอดนะฮะ คือตอนที่มันโหลดแล้วเข้าไม่ได้เนี่ย คือมันเป็นสองครั้งไง คือแบบมาเล่นวันที่สองคือแบบว่าเครื่องเดิมอะได้เครื่องเดิมอะครับ คือแบบโคตรโคตรชิบหายนะครับ แบบว่าแย่นะครับ ชีวิตแย่จริงๆนะฮะตอนนั้น คือมาล่วงมาพันหกกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น matchmaking ครับผมพันหกพันเจ็ดนะครับ
ศัตรูหายไป
คือผมพันหกเก้าเก้าอยู่คนเดียวนะครับผมเป็นสีชมพูนะครับ ก็ตรงนั้นก็พันหกกลางๆนะครับ ผมไม่ได้ดูนะครับผมผมรีบรีบแบบเตรียมตัวอัดอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ทีมเขานี่ stun เยอะนะครับเนี่ยเลนบนนี่ stun แบบว่าเพียบ อุ้ยอุ้ยตันครับ โอ้โดนแล้วครับผมแม็กมัดว่ายังไงดีครับกูยิงเลยครับ ยิงครับเอา headbutt ครับ headbutt อะครับ headbutt อะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยซื้อรองเท้ากันดีกว่ามันน่าจะบวกกันต่อครับ ซื้อรองเท้านิดนึงครับ เอาไล่เลยครับโดนทุบแล้วครับ โอ้โหบัตรนัดไปครับ ผมไม่รองเท้าครับผมโอ้ยาแดงว่ะเฮ้ยเอ้ยมันได้ skill นั้นของวอลบีดมาด้วยครับ เฮ้ยเฮียเฮียไม่ดีดิไม่ดีดิเฮ้ยไม่ดี ไม่ดีดิโหไล่ทุบอ่ะไล่ทุบไปเฮียชิบหายแล้วครับ ตอนนี้ชีวิตแย่ครับผม โอ้ยโอ้โหว้าวไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้นี่มันมาไล่ว่ะเฮ้ย โอ้อดแดกครับอุตส่าห์แม่งจะไปวิ่งไปซื้อรองเท้าหน่อยครับแม่งไม่ได้นะครับผมวันนี้ก็น่าจะได้รองเท้าแล้วแหละฮะ โอ้ไม่ออกรองเท้าครับออกไลท์ทูมันเป็นชิ้นแรกนะครับผม โอ้แต่มานาไม่มี skill แล้วฮะคือเมื่อกี้กะว่าวไปนิดนึงฮะฮีโร่ตัวนี้นี่ผมเน้นออกแบบว่ายิงแรงนะครับแล้วก็ตัวเองก็ถึกนิดนึงนะครับผมแล้วก็หนีได้ค่อนข้างเหมือนเดิมครับชิ้นแรกก็จะออกเป็น Assassin Shroud ครับผมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วฮีโร่ตัวนี้ Gunblade ใครๆก็ออกนะครับผมเป็นฮีโร่ที่เอ่อเป็น item ที่ค่อนข้างจะเหมาะกันนะฮะเพราะว่ามัน ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเข้าไปแล้วออกไม่ค่อยได้ครับเข้าไปแล้วตายอย่างเดียวนะครับอะไรประมาณนั้น นะครับผมมันน่ามากเลยอ่ะแบบมันจุกรูมากเลยนะฮะ ยิงเลยครับยิงดิยิงเอาปะล่าเอาไหมเอาไหมไม่เอาใช่ไหม มาตรงมา มาตรงมาติ๊กครับติ๊กเหรอครับติ๊กทำไมฮะ นี่ฮะยิงดิยิงยืนคนเดียวนี่สบายดิ ยืนยืนคนเดียวนี่สบายนี่พูดเลยแล้วเสือก up สามนะครับความจริงต้อง up สองตอนเวลสี่นะครับแหมกดผิดไป
ระวัง
แตะโอ้ยกดแดกนะครับ อืม ซื้อ power supply แล้วกันนะครับตัวนี้ต้นเกมเล่นค่อนข้างยากนะครับต้นเกมนะตัวนี้ไม่เกิดเลยนะครับผมจะเป็นอะไรที่เล่นค่อนข้างลำบากครับเป็นฮีโร่ที่เล่นยากมากนะครับผมสำหรับต้นเกมในความคิดผมนะ ยกเว้นแต่ว่าทีมเขาจะมีฮีโร่บางจริงๆครับ อืมบางจริงแบบพวกพิสเลเยอร์ไพโลอะไรพวกนี้ครับซึ่งตอนนี้ไม่มีเลยนะครับอาจจะมีเพเบิลตัวหนึ่งครับผมแต่ว่าตอนนี้ในป่าโดนแล้วครับใครโดนเอ่ยต้อง แพนด้าโปเย่ครับแตะเวลหกเตะเตะเตะหายครับไม่รอดแน่นอนฮะ อืม โอเคครับแพนด้าโมเนียมโอ้แพนด้าโมเนียมครับ ulti ยัดใส่หน้าพีเดครับก็น่าจะรอดอยู่ครับผมโอ้เตะได้ครับผม โอ้ร้านหัวแตกครับ
But deadly.
โอ้ยพีเดก็เกือบไม่รอดไงเออเราอยากจะช่วยหน่อยเฮ้ยคีบหลงเฮ้ยคีบหลงเฮีย คีบหลงอ่าโอเคเราได้ power supply เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอซื้อรองเท้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวน่าจะได้แล้วนะครับแต่รอรอประมาณสิบสองวินะครับผมไม่ต้องรอก็ได้นะตีคีบตัวหนึ่งก็ได้นะแต่รอรอก็จะได้อยู่แล้วครับโอ้เพเบิลเวลแปดครับไม่ทำไมแม็กมันเวลสามเองวะ มันรู้สึกว่าจะช้าไปปะอ๋อรองเท้าได้แล้วครับอ๋อต้องซื้อนี้ลืมลืมลืม ลืมตัวไป ลืมตัวไปเอ้าทำไมคีบตัวเมื่อกี้กูไม่ได้วะโอ้คีบมันยิงจังหวะพอดีพอดีเลยใช่ไหม โอเคจัดไปฮะ อัพนุกดีไหมไม่ต้องอัพหรอกขี้เกียจนะครับขอกอขี้เกียจนะครับ โอเคผ่านไปแล้วครับห้านาทีครับฆ่าไปสามนะฮะนาทีละตัวครับโดยประมาณนะฮะ อะไรครับแม็กมัสครับ
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไปนะครับผมโอ้เลนบนนะครับอยู่กันสองตัวน่าจะเข้าครับดูจากลักษณะแล้วนะครับผมแต่ว่าทีมเราเอาแล้วครับชิบหายแล้วครับโอ้โหยังไงดีฮะเพปเปอร์บอกถ้า stun หลังมาอ้าวไม่ stun ครับ อุ้ย เฮ้ยยิงดิยิงลิกลิกยิงลิกโอ้ยได้อยู่ครับ ทำอะไรอยู่เนี่ยทำกูทำอะไรอยู่ได้อยู่ครับหมายืนทื่อเลยกูนะ อ้าวได้มาสองตัวครับผมทีมเรานะครับ คุ้มครับโคตรคุ้มนะครับหมาไม่ตายด้วยนะครับมันมัดเกือบตายนะครับเสียบ stun ได้สวยครับ แต่ power นิดนึงครับผม power ซับปรีซับพลาย โอเคยิงยิงแล้วได้ยิงได้ยิงอีกทียิงอีกทียิงอีกทีว่าไงดีเฮ้ยมันหิวว่ะเฮ้ยมันโยนมาว่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย โคตรตื่นเต้นเลยครับ โอเคเลนกลางครับแพนด้านะครับผมจะลองวิ่งเข้าไปฆ่ามันดูนะครับเอาไหม เฮ้ยมามามาดิ เฮ้ยเหี้ยกูจะได้ฆ่าไหมเนี่ยแล้วกูจะตายเองวิ่งมาวิ่งมา กลัวตายเองมากเลยครับ เยอะ เยอะ ช่วยกูด้วย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยขอบใจมากเพื่อนรักไอ้เพื่อนรัก เกือบนะกูเกือบตายแล้วนะ มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยจะไหวไหมเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมไม่น่าจะไหวนะยิงๆไปงั้นแหละครับตามกระแสเอ้ยตามภาษาโอ้โหอามาดอนมาแรงจริงๆครับอามาดอนอามาดอนอะไรก็ว่าไปไม่รู้นะแต่ตอนนี้เกือบตายแล้วนะครับอาจจะทะลึ่งนะครับพีเดเตอร์นะครับเห็นกูร้านฮีโร่หน่อยนี่เอาใหญ่เลยนะฮะ โอเคเราวิ่งกลับบ้านนะผม
ศัตรูหายไป
เอาไอ้นี่มานะครับเป็นบ้องกัญชานะครับเสริมบารบารบารมีชีวิตนะครับโอ้โหปล่อยเล่นล่างครับเมดเบนถ้าเมดเบนได้ฟาร์มเยอะขนาดนี้นี่ไม่ดีแน่ๆครับผมเพราะเมดเบนเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญแล้วก็โหดมากๆตัวนึงนะครับ น่าจะได้ป้อมล่างไปนะครับน่าจะนะ มัดเวลเจ็ดเวลหกนะครับแพนด้ามาอีกแล้วนะครับผมตามภาษาตามกระแสนะครับ โอ้โหมาตรงมาติ๊กครับผมอะไรเอ่ยฟาร์มเหรอฮะ เอาก็ได้ครับคิดว่าไหวก็มาเลยครับแต่โอ้ ไอ้นั่นเวลเวลไวมากครับ อามาดอนเวลไวมากแต่ว่าไม่น่าจะรอดครับ เก่งขนาดไหนก็ไม่รอดครับผม ยิงครับยิงยิงแต่หนีดีกว่าไม่รอดเดี๋ยวตายนะฮะอ๋อมันมีวาบีครับ damage ก็เลยค่อนข้างเยอะนะครับผม อุ้ยเชี่ยตลกดิตลกอุ้ยตกใจดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตายครับเดี๋ยวมีตายทำตัวอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย power ดิเฮ้ย เฮ้ยทำไมโอ้โหทำไมตัวมันนิ่งวะโอ้โห ผมนี่เซ็งเลยครับโอ้ยังไง stun ได้ไหมครับโอ้โหหลบได้อย่างสวยงามครับพันด้าโอ้เนี่ยมันไม่รอดนะเพเปิลเก็บสองหรือเปล่าครับไม่น่าจะเก็บครับผมแต่ตอนนี้วิ่งไล่อยู่ครับโอ้โหมาแล้วโอ้โหพีเดเตอร์ โคตรพระเอกนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับเราไปฟาร์มเลนล่างดีกว่าเมดเบนนี่รู้สึกจะสบายโอ้เมื่อกี้แบบ โอ้เมื่อกี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับแม่ง fail ส่วนตัวเลยนะครับผม ว่าไปเลนล่างไปดันไปกันป้อมนิดนึงครับเพราะว่า creep มันมาค่อนข้างสูงนะครับผม วากิลี่นี่ไม่ค่อยจะมีบทบาทอะไรมากมายนะครับ
ระวัง
ไม่ค่อยเจอหน้าแต่ก็ช่วยไว้ทีนึงก็ดีฮะยิงไม่ทันว่ะ ยิงเข้าไปพยายามไม่ creep มันอยู่ในป้อมดีกว่าวะไม่ต้องดันไปไกลหรอก ก็พออัพหนึ่งเสร็จก็อัพสามนำครับฮีโร่ตัวนี้มันค่อนข้างจะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม สองไม่อัพทีหลังครับผมก็แนะนำนะครับฮีโร่ตัวนี้ก็ให้ออกของ AGI แบบว่าบวก AGI มาเยอะๆจะดีกว่านะครับ เขาบวกกันแล้วครับผม ตายหาตายหมดฮะเอายังไงดีครับไม่น่าจะไหวครับตายครับ goodbye ฮะโอ้แต่ว่าสลัดขนได้ครับ ห้าวิโอ้ถ้ากูไปนี้ ได้ศพได้คิวเลยอ่ะโอ้โหกำจัดทิ้งด้วยฮะดีนายเพื่อนตัวเองไปครับผม อ๋อสุดยอดจริงๆครับเอายังไงต่อครับเมดเบลเมดเบนอะไรมาเต็มฮะตอนนี้วิ่งไล่ยันบ้านครับใจสั่งมาครับแต่ว่าไม่น่าจะได้คิวไปครับอ่าแล้วก็ดันป้อมไปแล้วก็ผัดผัดกันดันเงี้ยนะ ต้องขออภัยนะถ้าถ้ากูว้าไปบนนี้ได้คิวเลยนะครับเนี่ยน่าจะได้นะครับน่าจะได้เยอะด้วยนะโอเตเมดเบนนะไล่ตีจนมาน้ำหมดแล้วเมดเบนนะโอ้ปลาหอกนี่ด้วยความแม่นยำสูงสุดครับผมสำหรับเอ่อวาคิลี่นะครับวาคีนะครับถ้าไม่แม่นจริงอย่าทำดีกว่านะครับ คิวมันแหลกนะครับกูก็ไม่ว้าไปสักทีเนาะแต่ว่าขี้เกียจอะคือแบบ รู้ว่าขี้เกียจไปนะฟาร์มดีกว่าไปแล้วกลัวจะไม่ได้อะไร ฟาร์มไปเถอะนี่มันด่ากูใช่ไหมเนี่ยหรือยังไงไม่เข้าใจ เออขอเอาเวลนิดนึงได้ไหมอ่ะเออแบบได้คิวน้อยได้แค่สองตัวเองพรุ่งนี้คิวเยอะโอ้โหป้อมล่างยังไม่มีแววจะได้เลยครับ หัวดอนะครับ ครับครับพี่ครับครับครับ ครับครับหัวดอฮะแหมหัวดอมีสิครับแหม โอเค ก็ยิงป้อมไปครับยิงป้อมไปยิงไปยิงไปอีกทีนึง ยังไงดีครับน่าจะได้ว้าไปกันบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้ถ้าไม่กันก็บรรลัยฮะ เอาเอาวิโดหนีครับโอ้วาคีฮะน้องวาคีของเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกถึงอันตราย โอ้ยเชี่ยกูรู้สึกช้าไปปะวะเอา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 เย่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  ชิบหาย โอ้ยโอ้โห ฟาร์มเฟิร์นฟาร์มเฟิร์น อันนี้อันนี้โง่เองครับโอ้ยเมดเบนนะว่ายังไงรอดอยู่แล้วครับไม่น่าจะ มัวพูดเพลินฮะเห็นแม่งอยู่กลาง map ไม่ได้สนใจอะไรแม่งมา ตายห่าเลยกู มัวพูดเพลินไปหน่อยขออภัยด้วยฮะตอนนี้นี่มาแบบว่าเฉมเฉมเบอร์เลยนะครับผม มาแบบไก่กากตัวหนึ่งเลยนะฮะที่ได้คิวนี่ก็ปุ๊บครับจริงๆอันนี้กูต้อง warp ไหมอ่ะ เออต้อง warp ใช่ไหมเอามามาก็มาวะ เดี๋ยวซื้อยาแดงไว้อันหนึ่งครับ โอ้สะพายก็ ผสมไปเมื่อกี้นี่สุดๆแล้วนะพยายามแล้วไม่ได้หนีไม่ได้ครับ หนีไม่พ้นนะเอาเสียบแล้วครับเสียบใส่ครับเสียบสิครับไม่รอดเพเปิลครับผมเอาดียังไงแม็กมัดแม็กมัดทีมใครวะแม็กมัดทีมเรานะครับโอ้ยิงครับยิงโอ้โหตอนนี้ยังไงดีฮะ โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับผมกับการออที่ห่วยแตกนะแต่ก็โอเคได้เวลได้ assist หรือเปล่าได้มาตัวหนึ่งนะฮะเอ้ยอ๋อฮีโร่ นะผมเกือบได้เลยครับเพเบิลแต่ว่าเหมือนจะมีคน last shot ไปครับช็อตสุดท้ายมันยิงมันไม่ตายพอดีนะครับ damage เราน้อยไป เดี๋ยวตีป้อมครับ คนจริงต้องตีป้อมร้อยยี่สิบสามวิวาขึ้นป้อมบนนะอ้าวแล้ว อ้าวฟองอ้าวโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอ้าวตกใจเพื่อนตกใจเหรอตกใจเหรอครับตกใจเหรอตกใจเหรอบิงไปแล้วอ้าวเสียบดิอ้าวเข้ามากันเรื่อยๆอย่างนี้อ้าวหลบตันหน่อยดิเออยิงดิยิงโอ้โหโอ้ยิงดิยิงดิได้ตัวหนึ่ง ผมอยู่คุ้มอยู่ครับโอ้ได้บิดบล็อกมาครับอ้าวนกเฮ้ยนกไอ้เหี้ยใครเอานกมาวะ อ้าวเสร็จดิเสร็จดิ พูดไม่ได้ว่ะ ยังไงดีฮะอุ้ยอุ้ยเพปว่ะเพป เฮ้ยเฮ้ยตายดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเติมยาไม่ทันครับ บวกกันเป็นการบวกที่ยาวนานมากครับผมยังไงดี รอดตัวไปนะครับโอเคก็เกือบจะได้ผ้าคลุมวินวอล์กเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นการบวกที่ค่อนข้างจะยาวนานนะครับผมซึ่งก็ตายไปนะฮะกูแย่เลยชีวิตนะครับโอ้โหตังค์เยอะครับตังค์เยอะจัดประหยัดจริงนะฮะตอนนี้ ผ่านไปแล้วสิบสองนาทีครับผม score kill เรายังนำอยู่ห้าตัวนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสวยไปนะครับเอาแล้วฮะโดนให้ร้อยหนึ่งฮะโดน creep ไม่ให้ร้อยหนึ่งฮะยังไงอันนี้ก็โอ้ ของไวครับผมสิบสามนาทีถือว่าได้นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับแต่มันก็ไม่ดีสำหรับเรานะฮะ ว่าไป ขายขายอะไรดีเอ่ย ยังไม่ต้องขายดีกว่าครับ ขายขายเลือดไป ยังไม่ได้ว่ะอีกประมาณร้อยหนึ่งนะครับตีคลิปอันนี้ชุดหนึ่งก็น่าจะได้แล้วครับยังไม่ต้องขายของนะครับคือของตอนนี้ยังจำเป็นอยู่เฮ้ยรอผมแป๊บหนึ่งดิรอรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง รอฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อยร้อยเดียวเนี่ยร้อยเดียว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 
I am reloading.
ยิงยิง skill ให้หมดยัดให้หมดยิงยัดยิงยิงดิยิงนั่นไงโดนล่อแล้วครับไม่ได้แล้วครับผมตอนนี้ต้องบวกแล้วครับที่ผ่าน มาตรงมาตันให้หน่อยฮะเอาเกิดการ blink กันเกิดขึ้นครับผมเพเปิลได้ blink เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบสิครับเสียบคลิปแกร็บสิครับคลิปแกร็บดิไม่รอดครับผมเพเพเปิลเพเปิลเพเพเปิลยังไงดีครับไม่รอดนะฮะอ้าวเพเปิลนี่อยู่วงนอกเลยอ้าวตายหมดนะฮะตอนนี้ยังไงดีครับวิ่งไปสิครับวิ่งสิครับตอนนี้ใครใครใครตรงนี้อ้าวอ้าวได้สองตัวไปครับ double tag ไปสำหรับอามาดอนครับผมโอ้อามาดอนโหดนะครับเห็นอย่างนี้นะครับผมไปเล่นไกลด้วยแล้วโหดด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เอาแล้วครับสิบสี่นาทีผ่านครับเราได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดครับผมการออะไรอย่างนี้เราได้ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับเราน่าจะได้ป้อมหนึ่งมาแบบไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากนะครับผม เอ ที่เขายังไม่ได้ป้อมนะครับ
All right.
เมดเบนเนี่ยก็อย่าปล่อยให้มันเกิดนะฮะจะเป็นอะไรที่แย่นะครับผมเอถ้าออก assassin ชาวได้เอ้ย
I am reloading.
นั่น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 ไม่เอาไม่เอาไม่หยอกไม่หยอกเขาจะเออ เอได้ assassin ชาวแล้วนะครับชิ้นต่อไปก็จะออกเป็น Firebrand นะครับผม พอ Firebrand เสร็จผมก็จะขึ้นเป็น Shieldbreaker ครับ Shieldbreaker เย่ Shieldbreaker เอ้ยไม่เอาดีกว่าขึ้น Firebrand แล้วขึ้นเป็นผมว่าเบอร์ไอ Elder Parasite ว่ะมันต้อง Elder Parasite ใครหวานไม่ไม่เอาไม่เก็บปากเขาจะว่า เออเอาเอาไปเอาไปนกนกเอาเอ้ยยังไงเอา <laughs> เฮ้ยหวานอยู่ในบ้านนะมึงหวานใครเนี่ย
Point, click,
เอาอะไรใช้ทำเชี่ยอะไร
back. Invisibility.
กลับบ้านเฮ่อะไรครับเกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจงงงงงงอ่าออกเอลเดอร์ครับตามเราจะได้ยิงเร็วๆนะครับผมคือ
เอาเป๊ปเลยเป๊ปเลย
เอลเดอร์นี่โหดนะครับสำหรับตัวนี้ต้องพูดเลยนะครับผมโอ้โหโดดไปแล้วครับรอดให้ร้อยหนึ่งครับผมโอ้โหใส่เต็มที่ครับยัดเต็มที่อีเดตีสบายครับมา อีเดนี่ยืนเกาเลยฮะ ว้ามันทำไมครับเรา เสียเวลาที่หายเลย เราจะเสียป้อมหนึ่งแล้วครับ เอาเกิดอะไรขึ้นนะเอาเกิดการบวชพร้อนเกิดขึ้นครับใครปวดขี้อะไรเกิดอะไรขึ้นนะ
สามตัวนะสามตัวเลย
อ้าวเลนกลางว่าไงครับแพนด้าจะออกวินบอลนะครับโอ้ตอนนี้แล้วน่าจะได้ออก
I got the crosshairs all lined up.
นูสโตนแล้วล่ะครับของอาจจะ ช้านิดนึงครับผมตอนนี้เพราะ ว่า
I am reloading.
มันจะออกของกวนตีนมานะครับนั่นก็คือวินบอลนั่นเองนะครับผมถ้าแพนด้าออกวินบอลนี่ผม
Perfecto.
มันโหดนะแพนด้าออกวินบอลเนี่ยคือไม่ค่อยชอบนะครับถ้าเจอนะ
I am reloading.
แต่ตอนนี้เราจะดันสองป้อมนะครับควบป้อมเลยนะฮะ
Best
โอเคก็หวังว่ามันจะได้นะฮะ อ่ากดวามาบอกแม่งเลยเนี่ย
With the law.
มันมันคงจะโง่มากแล้วถ้ามันว้ามาจริงๆครับ อันนี้ก็ปาออกไปเลยเนาะแบบไม่รีรอนะ อ่าโอเคได้ป้อมมาสองป้อมครับ
Problem.
ใครบอกไม่คุ้มนี่คิดใหม่นะฮะ
With the law.
ใครกล้ามาไหมนะ
เอาเลยเอาต่อเลยดันยาวเลยเราอะ
สีเหลือง เฮ้ยไม่ได้หรอกมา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 พี่เดโดโดด
Perfecto. Swear to me.
นี่กึบดิสัตว์กึบดิโอ้โหแรงมากครับแรงมากโอ้โหแรงมากแต่พีเดได้คิวไปครับโอ้พีเดแม่งจังไรอ่ะโอ้โหอะไรวะมันลงมาล้านอะไรไม่เข้าใจเลยเพื่อน
นี่มาสู้นี้เอาไม่ต้องไม่ต้องสู้นี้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 
เดี๋ยวตอนนี้เขาเกิดการบวกกันแล้วครับยับเยินฮะทีมเราก็โดนไปเยอะเหมือนกันครับผมเอายังไงดีครับ โหลดสโตนวิ่งไล่อยู่ครับแต่ตอนนี้โหลดสโตนต้องถอยแล้วครับโอ้โหอามาดอนแม่งโคตรเถื่อนเลยฮะวิ่งมาแล้วตอนนี้รอลัดอย่างเดียวรอลัดรอลัดโอ้โหไม่ได้ครับ อดแตกไปนะสเต็ปยังไม่ใช่ไงใช่ไหม เดี๋ยวเราได้เอลเดอร์วันนี้เรียบร้อยแล้วนะผมรอต่อจากเอลเดอร์แล้วก็จะออกเป็นชิลเบเกอร์ดีกว่าครับ อ่าซึ่งตอนนี้ผมจะออกเลือกออกเป็น จี โอ แมนเบนะครับหรือว่าแยกล่างนั่นเองนะครับผม ซึ่งอะไรนี้ก็โหดนะ อืมเพราะมันหลายตัวนี่มันก็จะค่อนข้างสร้างความรำคาญนะค่อนข้างเยอะนะ
I am reloading.
โอเคลุยเลยครับเกมนี้ไม่น่าจะยากครับผมน่าจะจบได้ง่ายๆครับเพราะว่าตอนนี้เราคุมเกมมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าฮีโร่เราเวลเยอะมากนะครับสังเกตดูนะครับผมอ๋อแก๊งอะไรนี่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับยิงเขาสู้อะไรไม่ค่อยได้นะครับขนาดเป็นตัวเปิดแล้ว skill แรงค่อนข้างเยอะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะอยู่ที่คนเล่นครับผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลัวนั่นไง อะไรงงสิครับงงโอ๊ยโอ๊ยทำไมมันเตะโดนตลอดเลยวะโอ้เจ็บอะเจ็บดิเจ็บดิสัตว์เจ็บเจ็บดิสัตว์เจ็บดิมึงกูเปิดโล่ไอ้เหี้ยวิ่งมาไหมแล้วเฮ้ย วิ่งมาไหมเอออุ้ยบางบางบางครับบางบางครับบางโอ้โหโดนครับโดนโดนโดนนะฮะโอ้โหโดนนะฮะยังไงโอ้โหยิงโคตรแรงครับโอ้ เอาว่าต้องจุดจุดไปหน่อยเลยครับ จี จี สิครับตอนนี้สิบเจ็ดนาทีเท่านั้นนะครับผมเขาจะเอ้าเขาจะคอนจริงๆเหรอครับ ไม่เอาดิไม่หนุกอ่ะโอ้สิบเจ็ดนาทีเท่านั้นเองนะครับอยากแบบเกมนานๆเกม ตึงเจี๊ยตึงเจี๊ยอะไรเงี้ยครับชอบนะครับ
No problem.
แต่ว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนนิดนึงครับถ้าตอนถ้าตอนนี้เราเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าตอนนี้เราดันบาแหลกไม่ได้แล้วเราอาจจะตายหมดนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะ ดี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 แพนด้ามาแพนด้ามีวอล์กนะครับผมยิบหายนะฮะ ไม่เอานะฮะโอ้ถ้าแพนด้าได้ฆ่าใครเนี่ยจะได้ป้อมไปฮะค่อนข้างคุ้มมาเอาแพนด้านั่นแหละมันแน่นอนอยู่แล้วโอ้โหโดนแล้วครับโอ้โหโดนบันไลครับบันไลยิงนี่ครับยิงนี่ครับยิงสบายอยู่ครับยิงนี่ยิงนี่ยิงยิงนี่ดูดเลือดอะดูดเลือดอะชาโดว์อ้าวอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับอ้าวกูโดนเอ้ยกูโดนเพชรเว้ยเฮ้ย กูยิงดิยิงยิงยิงนี่เอ้างงดิงงดิงงงงงงไอ้เหี้ยงงไอ้สัตว์งง เอาดันไม่โดนเอาชิบหายแล้วครับ โอ้วินวอลครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วครับเฮ้ยแต่กูกดโค้ดมาเชื่อนี่มันเห็นนะครับเนี่ยโอ้ยชิบหายแล้วฮะเจ็ดวินะครับผมเจ็ดวิโดนไปฮะโอ้แต่ยิงไปก็ไม่ตายหรอกครับห้าวิเฮ้ยอาจจะตายนะน่ะเฮ้ยตายด้วยซ้ำครับแต่ว่า ผมพลาดนะครับ ยิงนี่ครับยิงดิยิงครับยิงยิงอ้าววิ่งผิดที่แล้วเพื่อน วิ่งผิดที่แล้วเอายังไงครับโหลดสโตน โหลดสโตนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอหมอบเลยอ้าวได้ไปอีกครับแต่ว่าผมไม่ค่อยกล้าแบบว่าวิ่งใกล้นิดนึงเดี๋ยวมันจะสตันมาแล้วจะตายนะครับ
No problem.
ซีซีไหมครับเนี่ย ซีซีไหมซีซีไหมเนี่ย โอ้เกมนี้แม่งโคตรยับเลยครับโอ้แต่ก็ดีนะครับ สำหรับ gunblade นะครับผมเดี๋ยวขอออก Shield Breaker เลยครับรัวๆเลยฮะขายโล่ทิ้งนะครับผมเล็ก Shield Breaker เวลสองมะ โอ้เกือบเวลสามขาย power ไปเลยครับเวลสามไปเลยนะครับรุนแรงแน่นอนนะยิงทีนี่ ขี้ไหลนะครับเจ็บจี๊ดนะฮะ ทีมเขายังใจสู้นะครับอันนี้ต้อง ยอมรับนะครับแต่ก็ดีแล้วครับผมการไม่ยอมอะไรง่ายๆมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่ามันอาจจะพลิกได้เมดเบงเมดเบนเกิดอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เอานะเราเราไม่อยากได้อย่างนั้นนะครับ มาทีนะครับ แค่ทีเดียวนะโอเคสองทีไม่เอานะ เออมาเอาแล้วครับเลนบนว่าไงไปเลนกลาง
เอาบักล้าบอกไกลก็ได้ละมาทำอะไร
ไอ้นี่จะออกคอนตันนะออก
Reloading.
ออกเอลเดอร์คาบิน่าล่ะโอ้ออกเอลโอ้โหโคตรดูเลือดฮะดีนะมึงไม่ออกดูดใหญ่มาอีกอ่ะโอ้โห หมานี่เล่นออกของแบบน่ารักมากนะครับวาบีดวาบีดผมก็เล่นเป็นนะน่าเล่น ว่างๆเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันโอ้ป้อมล่างกูยังไม่ได้ป้อมเลยครับ โอ้โคตรแย่เลย
With the law.
วาร์ปเยอะๆนะตุนวาร์ปนะครับ
I am reloading.
เด็กตุนวาร์ปนะครับโอ้เราเวลยี่สิบโอ้เราเป็นคนที่เวลเยอะที่สุดในแมตช์แล้วฮะตอนนี้ใช่ป่าวะ
Hell yeah. Let's dance.
ใช่ดีเออมันต้องอย่างนี้อ๋อเวลที่สุดเว้ย assist มันเยอะอะไรประมาณนั้นนะฮะยิงก็พอได้นะครับผมแต่ตายเยอะไปหน่อยนะฮะ เอเลนบนใครดันเอ่ยวอคิลี่นะครับดีละอย่ามาอย่ามาอยู่เป็นก้างขวางคอขวางคอเลยนะ วิ่งนอกป่าไหมครับผมว่าถ้าอ้าวตายครับตายแน่นอนนะฮะอยู่ในระยะป้อมตายเสียครับเสียไปหนึ่งครับแต่ตอนนี้ยังเหลือสี่ครับก็สู้ได้ครับผมอ้าวไอเบนนะน้องเบนโดนแน่นอนนะหนีแน่นอนโอ้โหสตันเสร็จสิครับแบบนี้เสร็จแน่นอนโอ้ไม่รอดครับ ขี่แตกครับเมดเบน ดีนะทีมเราหวาดไว้ไม่หวาดไว้นี่ก็แย่ครับทีมเขามีตัวอะไรโหดนะครับมีเพปนะเพปดูว่าเพปมันจะเข้าตอนไหนนะครับ ไอ้นี่ก็ต้องดูนี่เหมือนกันอ้าวแล้วครับเข้าไปแล้วครับผมที่ผายแล้วฮะตอนนี้ยังไงดีครับเกิดการบวกกันแล้วครับบวกไปครับบวกไปครับ เข้าสิครับกลึบสิครับไม่ต้องบล็อกครับควีนบล็อกทำไมครับควีนบล็อกเอ้ยเอ้ยเอ้ยกดเกาะเว้ยกดเกาะยิงดิยิงยิงโอ้โห โอ้โหโอ้โห สี่ตัวครับเป้าเบาไปครับ quad kill ครับ จี จี สิครับแบบนี้ไม่น่าจะรอดแล้วครับผมน่าจะได้ barrack สองทางเป็นแน่นอนนะฮะเป็นแน่แท้นะครับผม ยิงครับยิงครับโอ้โหเจ็บดิครับเจ็บดิเชี่ยเจ็บไอสัตว์เจ็บเปอร์เซอร์ยิงนะครับอืมแบบนี้อนายเลยใช่หรือเปล่าอนายโอ้ อนายปะวะโอ้ไม่อนายนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับผม ที่ได้ quad kill ไปแล้วนะครับ ก็การเกิดการบัตรแบะนะเดี๋ยวเดี๋ยว barrack barrack เทียบลืม ลืมยิง barrack ครับโอเคยิง barrack ไว้ฮะ แล้วทำไมกูไม่ตี barrack ให้ตรงนู้นต่อว่าอ๋อเพลินนะยิงบ้านเพลินเก็บตังค์นะอ้าวเกิดการอะไรโอ้ลอกในบ่อเลยครับลอกในบ่อหิวไงฮะหิวไงฮะหิว ยิงเอ้ยไอ้เหี้ยไม่คุ้มกัน ไม่ เอ้ยแจกแจกไอ้เหี้ยแจก โอ้โหอุตส่าห์บัตรแบนนะครับแม่งหิวกันนะ
มึงไม่ต้องเครียดหรอกไอ้เหี้ย
เออมึงไม่ต้องเครียดแล้วจังหวะเนี้ยเอาเออไม่ต้องเครียดเออโดนล่อตายหมดเนี่ย
เออเนี่ยมึงไม่ต้องเครียดไอ้เหี้ย
เออแจกแจกไปหน่อยแจกแจกไปหน่อยไอ้เหี้ย เอาแล้วยังไงดีครับโอ้ยังเสือกรอดนะครับไม่น่า
เอ้าเหี้ยมันรอดได้ไงวะไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงวิ่งไปแจกมันดีมันจะได้คิดว่ามันชนะได้มันจะได้ไม่คอนไงเพื่อน โอ้นี่ไม่เครียดเลยอะตานี้ไม่เคยเครียดโอ้โหโดดเลยครับโอ้อามันดอนวิ่งไล่เอ้า
มึงดูดิไอ้เหี้ยมันตีไปตอนเท่าเนี่ย
เฮ้ยมึงไล่มันไปเลยกลัวอะไรวะล่อแม่งดิเออเนี่ยโอ้โหกลัวอะไรวะเนี่ยสองตัวสู้เลยควบไปเหี้ยสวิงกิ้งไอ้สัตว์สามตัว สู้เลยเออเนี่ยโอ้โหนี่ยังโหดเนี่ย โอ้อะไรวะหนีทำไมเนี่ยโอ้ไม่ใช่แล้ว โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยว่าไงเดี๋ยวแรงมัด
โอ้
เอาดอนถึกเว้ย
วิ่งสู้ฟัดจริงๆครับผมอามาดอน
อย่าไปกลัวมันเนี่ยกูอีกหนึ่งวิ
โอ้ยโอ้ยนี่โอ้โหสเต็ปนี่สเต็ปสเต็ปเยอะสเต็ปเอาติดคีไปตัดติดคีตายมึงตายโอ้โหมาอย่างสวยงามครับเสือกรอดนะครับผมโอ้ตีจ้าเดียวหายครับ
Jury
ไม่รอดนะครับ
and executioner.
โอเคชิ้นต่อไปนะครับผมเราจะออกทางด้านของนี่เลยฮะรถเกาะนะครับผมแต่ทีมเรามีแล้วหรือเปล่าครับไม่มีนะครับไม่น่าจะมีหรือเปล่ามีไม่มีไม่รู้แต่ตอนนี้เคนจูโร่ไปเลยครับอืมมีชิ้น damage อีกไหมอ่ะ วิงโบดีป่ะ
เฮ้ยสนใจเอาคอมกูเปล่า
ไม่รู้ครับผมเอา อันนี้ดีกว่าครับออกเป็นไฟแบนมามา
No problemo.
เอาคอมมา
มาผมขอผมขอ มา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 
Perfecto.
มาเลยมาเลยมาเลย
I am reloading.
มาเลยครับตอนนี้ถ้าก็ได้ของนี่กูวิ่งแจ้นเลยฮะวิ่งใน บ้านในบ่อในที่อะไรกูวิ่งหมดนะฮะเมื่อกี้
I am reloading. With the law.
เกิดความหิวนะครับเห็นแม่งจะตายนะฮะแต่เราไม่เครียดนะผมตอนนี้
All right. Your ass is grass.
ยิงดิยิงดิโอ้ยิงยิงโอ้พีเจแม่งออกชี้ครับ โอ้แต่พีเจออกรถเกาะแล้วดีนะที่ผมไม่ออกปกติผมจะออกรถเกาะนะครับเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างโหดนะครับผมคนที่ถ้าออกรถเกาะนะครับ
Hell yeah.
เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
And the law.
อ่าแต่พีเจไม่น่าจะเก็บเพราะของเต็มครับเอาแล้วครับ มึงสนุกแน่นอนนะตอนนี้ได้คองเป็นที่เรียบร้อยนะมีเคนจูโร่มีเอลเดอร์พาราไซครับมีโอ้โหของเยอะครับตอนนี้เล่นนี่ถ้าจะหนุกนะครับ
No problemo. I am reloading. Perfecto. All right.
มาเราหาของป่ากินกันดีกว่าอ้าวคลิปตายแล้วครับ
No problemo.
แบบนี้ตรงนี้จะมีหรือเปล่าครับของป่าไม่มีนะครับผมอาจจะมีแถวนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้นะ
Perfecto.
โอเคเรามีวอล์กอยู่สองครั้งครับแต่เราก็ต้องห้ามประมาทนะครับเสียของฟรีๆนี่ก็ไม่ดีนะครับผมที่ตรงนี้ยังไม่ตายนะฮะ
No problemo. Perfecto.
ตรงนี้ว่าไงไม่มีนะครับ
Hell yeah.
เขารู้ตัวอาจจะรู้ตัว มาแจกละนะครับ
All right.
แล้วก็ยิงนะฮะยิงโอ้ยิงก็เร็วอยู่นะครับถ้าเปิดเอลเดอร์มานี่ก็โหดนะฮะ
Perfecto.
มึงดูมันสนใจมึงที่ไหนไอ้เหี้ย
I am reloading.
โอ้แต่อามาดอนถึกมากนะครับผมไอ้ต้องพูดเลยนะสามตัววิ่งไล่
I am reloading.
นี่โหวิ่งไล่กันพักหนึ่ง
I am reloading.
ครับวิ่งไล่จับกันนะ
I am reloading.
มามา
Hell yeah.
เนี่ยสามคนก็อเอ็นแม่งเลยเนี่ยกลัวอะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยวดิ
All right.
เออมาล่อตูดแม่งเลย
I am reloading.
อ๋อโหดอยู่แล้วนะฮะ
กูกลัวโดนแพนด้าโปเยว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแพนด้าแพนด้าโปเยสัตว์เรียกเหมือนกูเฮ้ยเอ้ยยังไงดียังไงเอลเดอร์ดีอ้าวเฮียระเบิดไอสัตว์ระเบิดระเบิดโอ้โอ้โอ้ยเฮียเฮียโอ้เจ็บว่ะ ไอ้เฮียไม่เจ็บสัตว์อ่ะ มันอยู่ดีๆก็อยากแจกของนะครับ อันนี้คือต้องพูดอันนี้อันนี้ จริงๆนะคือแบบไม่ได้ตั้งใจเล่นแล้วนะแบบว่าไม่เครียดอะไรแล้วนะโอ้แต่คิวเยอะอยู่นะตอนนี้สี่ตัวเอ
Your ass is grass. Am the law.
อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเครียดนะฮะ เอ้ยอันนี้อันนี้ตัวจริงเหรอครับเนี่ยโอ้
มึงนี้แพน
กำเอาดีกำอ๋อเอาเชี่ยมัวพีไม่สัตว์ อุ้ยอุ้ย skill skill แรงกรึบกรึบสิครับโอ้ไม่ได้ kill เลยอ่ะ อ้าวเกิดการโบด concede เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้แทนที่กูจะได้ kill เนาะแต่ตอนนี้ ก็โอเคจบเกมไปง่ายๆนะครับก็ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกครับผมจากการกลับมาจากช่วงซัมเมอร์นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับมันนะครับก็มีอะไรก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมแล้วก็
ดอนเฮียมึงโชว์พลังแล้วนะ
อ่าประมาณนั้นแค่นั้นแหละไปแล้วฮะบ๊ายบาย